ฮัลโหล โอเค ไมค์เข้าแล้ว สวัสดีครับทุกคน ไมค์เกงแต่หัววันเลยเนี่ย หมา สวัสดีคุณเรนมิน ขออภัยที่มาช้านะฮะ เนื่องจากว่า ระหว่างเตรียมตัวเดี๋ยวเราให้ฟังกันว่าผมขับรถเอาไปซื้อของเตรียมปาร์ตี้พรุ่งนี้ แล้วผมลื่นรถหมุน <laughs> เลยต้องค่อยๆขับกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะเนี่ย แต่ขออนุญาตเติมชื่อท่านหนึ่งลงไปก่อนนะ ผมว่าคนสหรัฐเขายังถือว่าเข้าร่วมได้อยู่นะเนี่ย ยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวขอเติมชื่อก่อนหมุน เติมก่อนหมุนเลยจ้าอันนี้ ว่าทุกคนจะปลอดภัยนะฮะ เนื่องจากว่าเราอยู่เมืองหนาวอยู่นะฮะเรา สวัสดีคุณคามินะครับผมยินดีต้อนรับนะนี่ ผมขอเติมชื่อแล้วหมุนเลย <laughs> ขอแป๊บนึง ก่อน เอ๊ะอยู่ไหนเนี่ย <laughs> หาไม่เจอ ผมหาโพสต์ตัวเองแป๊บนะจารย์ หาแป๊บนึง รีบเพิ่งตื่นเฮ้ย <laughs> ขอบคุณนะ เอ้ย เดี๋ยว ทำไม ฟูจิเทคเป็นอะไรอะ ฟูจิเทคงอนผมหรือเปล่า ว่าปัญหาล้านแปดอย่างเราช่างมันเรามากาชากันดีกว่า เดี๋ยวขอเอาชื่อคุณสหรัฐลงก่อน เรานับให้คุณสหรัฐลงได้นะครับ เพราะว่ายังอยู่ในเกณฑ์อยู่ โอเค แล้วก็กด reload ทีนึง โอเค ชื่อ มีหมด 29 ท่านนะ ทั้งหมดก็ขอให้โชคดีนะฮะ ผมเอาอันนี้ขึ้นกัน อยู่ไหนวะ วิว กดเซต อันไหนวะ Project Opera ป่ะ อันนี้ เราต้องขยายไหมเนี่ย อึ๊บ ใหญ่ประมาณนี้พอไหมทุกคนหรือว่ายังไงดี มีคำแนะนำไหมหรือว่าอยากได้สาวมาเปิดให้มากกว่าเนี่ย <laughs> ผมมีคำถามเราควรจะเริ่มจากรางวัลที่เยอะก่อนหรือควรเริ่มจากรางวัลที่น้อยก่อนดีนะเนี่ย โอเคสวยงามสมมาตร จุ่มอะไรเงี้ยอ๋อจุ่มของ VTuber อันนี้ มีคำแนะนำไหมทุกคนเดี๋ยวผมเปิดให้โหวตไหม เปิดให้โหวตยังไงก่อน มันสร้างโหวตยังไงอะ แป๊บนึงนะ น้อยก่อนมาโอเคพี่สาวผมว่างั้นก็ได้เลย2รางวัลน้อยก่อนนะ เริ่มจากน้อยใช่ไหม ไป ผู้โชคดีต้องจดชื่อจดตรงไหนก่อน อุ้ยอุ้ย มาแล้ว ตะ ก๊อปก่อนเลยผู้โชคดีขอจดในแชทนะทุกคน โชคดีเขียนกำกับไว้ด้วย กันลืมอ้าวบัก อันนี้นี่คือรายการอะไรเนี่ยชิงชิงลาน อาจจะใช่นะฮะอันนี้ มาแล้วก็ลบชื่อออก รายการนี้มาเร็วอยู่แล้ว ว้าวว้าวใครครับเนี่ยวิทวีน มาด็อกเหรอเออาคี ชื่อเท่มากเลยอะ โอเคกด remove แล้วก็มาเขียนเฮ้ยผิดอัน แล้วก็มาเขียนอีก50ต้องไปหาชื่อ ทวิตเตอร์ แล้วก็เรียกตัวมาใหม่ นั่นเอง รางวัลสุดท้าย แบบรวดเร็วทันใจอันนี้ ตึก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  ว้าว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 ไขครับไข โมมูระเหรอ ว้าว รายการช่างผ่านไปไวเหลือเกินเหมือนเราแจกน้อยไปนะนี่ เขียนเลขผิดเวอร์เกิน โอเคผู้ชนะก็มี3ท่านตามนี้เลยนะนี่ ผมต้องไปโพสต์ลง Twitter ก่อน อย่าลืมมา รายงานตัวด้วย ถ้าไม่รายงานตัวภายในกี่วันดีนะผมยังไม่ได้คิดกฎเกมเลยแล้วก็จะมาหาผู้ชนะใหม่ตารางวงล้อผมจะยังไม่ทิ้งนะ เราควรจะให้เวลารายงานตัวกี่วันดีครับทุกคน ผมกะว่า7วันนะนี้ สักอาทิตย์หนึ่งกำลังดี เยอะไป <laughs> อันนี้ แต่ผมขอเช็คก่อนนะจะมีตัวเต็งหนึ่งท่านที่ผมแบบชอบอันนี้10 วิเกินอันนี้ไม่แล้วหมุนใหม่ยกตีนี่ก็ไม่พอเชื่อปะ10 วิ ขอหาแป๊บหนึ่งนะ หาโพสต์ตัวเองหายากสุดแล้วเนี่ย อันนี้ เดินอันนี้เจอแล้วโพสต์ตัวเอง มีคนหนึ่ง อยู่ไหนเนี่ย ประกาศรางวัลพิเศษงั้นต้องมารับนะแต่หาว่าคุณโกบุตะได้เนี่ยแหม โพสต์ประกาศงั้นผมอาทิตย์หนึ่งนะถ้าไม่มีใครว่าอะไร ว้าว เหมือนดวงมันจะมาทางนี้นะเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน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 หาไม่เจอแป๊บหนึ่งฮะจะประกาศรวมยอด ผมหาคอมเมนต์ที่ชอบที่สุดอยู่ <laughs> หาไม่เจอ ทวิตเตอร์เก่ง มีอันหนึ่งนะผมประกาศก่อนเอ้ยหายไปไหนเนี่ย นี่ไง เขาคือผู้โชคดีงั้นเราจะเอาชื่อผู้โชคดีทั้งหมดไปลง ทวิตเตอร์ กันนะนี่ มา กาศวันนี้ก่อนไง ให้เวลา7 วันนะฮะถ้าไม่ติดต่อมาเดี๋ยวจะมาหมุนใหม่ รวมถึงผู้โชคดีที่ชนะที่ผมเลือกแบบรางวัลพิเศษด้วยนะเนี่ย อนุญาตสักครู่หนึ่งนะไล่ก๊อปชื่อเรียงคนก่อน อ๋อ YouTube ว่าจารย์ก๊อปแชทไม่ได้ Oh no อันนี้ คุณเล็กโอมาตะ ต้องใส่เป็นแอดด้วย แอดก่อน เอ้าทำไมพิมพ์แล้วมันไม่ขึ้นแอดคนขึ้นให้อาจารย์สวยผมละ โอ้ยเทคโนโลยีแกง ผมเปิดทวิตเตอร์อีกหน้าหนึ่งดีกว่าน่าจะช่วยเหลือผมได้อันนี้ <coughs> เทคโนโลยีเก่ง อันนี้แล้วก็เรียบร้อยกับผู้ชนะทั้ง4ท่านแล้วนะนี่ ขออนุญาต หาสักครู่หนึ่ง หาโพสต์ตัวฉันเองเลยฮะ ผมต้องก๊อปแอดอะ ไม่งั้นหาไม่เจออันนี้ เจอแล้ว อ๋อ แอดมันไม่เหมือนกันด้วย อันนี้ เราสอบถามเคอฉิง มันมีเทพไม้ได้ไหมแทนตัวอะไรได้ เคอฉิงนะ เคอฉิงเป็น DPS พอได้นะ แต่คุณจะเหนื่อยปั้นนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็น5ดาว ของเกม มันเป็น5ดาวแจกฟรี มันก็เลยไม่ได้เก่งกาจมาก เพราะว่าเล่นตอนช่วงต้นนะค่อนข้างดี แต่พอไปกลางๆอะจะเริ่มหืดขึ้นคอแล้วนี่ จะเห็นผลลัพธ์เลยว่ามันนรกแตกมาก พวกผมก็เอาช่วงต้นเหมือนกัน กว่าเราจะอยู่รอดปลอดภัยถึงขั้นที่อยู่เซตอยู่ตัวได้แล้วน่าจะกระอักเลือดแน่นี่จากใจ พูดเลย ต่อไปคือผมจะหาคนนั้นเจอไหมชื่อแปลกมากเลยอยู่ไหนอะ อย่าหวังว่าจะเพิ่งเปลี่ยนแอดกันนะ ผมลืมบอกเลยว่าถ้าคนชนะเปลี่ยนแอดผมจะซวย ผมจะไม่รู้เขาคือใคร <laughs> มันเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อ channel อะไรเงี้ย ผมก็จะไม่รู้ว่าคุณพี่คือใครนะนี่ ก่อน เอาแล้ว เขาคือใครวะคนนี้ <laughs> ชื่อแปลกมาก คอมมิชชั่น เจอแล้ว เจอแล้วละ นึกว่าเขาเปลี่ยนชื่อตกใจดีนะ ชื่อเขายังคงเดิมนะเนี่ย อย่าลืมติดต่อภายใน7วันด้วยนะครับ 50เจ็บปะ คุณโฮโมระนี่ดวงดีจริงนะ จากใจ 101ของคุณโฮโมระ ผมเลื่อนผ่านคุณโฮโมระไปเมื่อ ชาติปังก่อน จริงๆคุณโฮโมระนี่คือแบบ <laughs> แบบแรกแบบเชื่อใจ มีสิทธิ์ชนะเพราะเขาเรียกเราว่าแมวขาวไงอันนี้โชคชะตาตัดสินนะคนผมมันได้เป็นคนแบบ เรียกวงล้อนะนี่ แทนกันก่อนได้นะจริงๆถ้าเอามาแทนชั่วคราวระหว่างรอกดตู้ที่เราอยากได้อะดีกว่า4ดาวอยู่แล้วเคยชิงอะ แค่ต้องปั้นดีๆต้อง artifact ดีๆหน่อยอะก็จะช่วย ได้เยอะเลยอะเนี่ย แล้วก็ คุณตัว A ใช่ปะนี่ไงแล้วก็อันนี้ แปะ ใช่ใช่คนนี้แหละ โอเคขอบคุณทุกคนที่มาร่วมสนุกนะผมเขียนโพสต์ดังนี้ <laughs> ตื่นเต้นแทนอะ เราโพสต์เสร็จแล้วก็ลงละอันนี้ <coughs> แล้วมีคำถามแล้วทีมนะฮะของเคอร์ฉิงเหรอโอ้โห อันนี้ผมต้องปัดฝุ่นนะขอเวลานิดนึงนะขอเขียนโพสต์ก่อนแต่ไปปัดให้ ทีมเคอร์ฉิงเหรอ เก่าแก่เกิน นึกไม่ออก อยากเล่นสองน้ำสองไฟฟ้าหรือเปล่าเนี่ยมีไหมสองน้ำสองไฟฟ้าก็ไม่ได้แย่นะอันนี้ ผมเขียนโพสต์ไม่เป็นอ่ะ <laughs> เขียนงี้มั้ง ให้เวลาสัก7 วันน่าจะดีนะอันนี้ ไม่ได้แคปมาเลยพี่สาว ผมต้องเดี๋ยวผมย้อนไลฟ์แคปได้ไงผมมีวิธีนี้อยู่ นี่ผมทำงี้เลยเดี๋ยวผมแคปแจก นี่อย่างนี้เราไปกันค่อนข้างไวเพราะฉะนั้น แล้วต้องไปแปะไหนเลยฮะอันนี้ผมแคปไว้ละ <coughs> ทำพิธีทั้งสี่ท่านอย่าลืมมารายงานตัวด้วยนะครับ ภายใน7 วันนะ ถ้าเลย7 วันผมจะสุ่มใหม่นะครับโอเคแล้วต้องเอารูปไปแปะในนี่ใช่ไหมเดี๋ยวผมใช้วิชามาแน่อันนี้ แหมเรานึกว่าจะมีอย่างนี้นะเนี่ยแต่ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ เอารูปไปแปะก่อน อึ๊บทั้งหมด3ท่านผู้โชคดี เทพพุทธอะยังกำลังจะเอารูปไปแปะด้วยไงไม่ดีเอารูปไปแปะด้วยอะ นึกว่าอยากให้เอารูปไปแปะด้วยรูปหลักฐานการสุ่มว่าเราไม่ได้ทุจริต นับแม่เนี่ยทวิตเตอร์ เอ้าวางรูปได้ด้วยเอ้าไม่ต้องโหลด how to คีย์ลัดแล้วนี่ เอาขัดลอกรูปเอาสิครับ เล่น สวยงามตามท้องเรื่องคัดลอกรูป แปะ โอเคผมโพสละ อ๋อได้เลยนี่ เดี๋ยวผมดูทีมเคอร์ชิงให้นะเนี่ยขอสักครู่ ทีมเคอร์ชิงใช่ปะ ก่อนลงทีม ผมลืมเหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้เล่นน้องนานมาก เคอร์ชิง โอ้ยจุก มีคนเราถามเคอร์ชิงเขียนตรงไหนวะเนี่ย ลืมที่เขียนชื่อเคอร์ชิงนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวสกี้ผมเห็นเหมือนคนตอบกลับมาด้วยความเร็วแสงแบบคอสโมเร็วมากอันนี้จริงหรือเปล่า <laughs> ผมยังไม่ให้ลงไลฟ์เลย จริงหรือเปล่าทีมชอบอ๋อที่ทำเลยคุณลินมิต ตกใจหมดนึกว่าตอบเร็วกันจังเลยเนี่ยเดี๋ยวทีมเคอร์ชิงใช่ปะดูให้นะบัดนะ หน่อแมว ทีมเคอร์ชิงจะมีเทพไม้เทพน้ำเจเสือก็ได้นะทีมแพงนะเอามาทำไมเนี่ย เอาทีมที่ตึงรองลงมายังก็ต้องมีเทพไม้คู่เคอร์ชิงนะเนี่ย ถ้ามีเทพไม้ประสิทธิภาพหน่อแมวจะเก่งถ้าทีมเราลงมาก็คือมีเคอร์ฉิงมีเทพไม้ตัวเลือกตัวที่3เป็นฝั่งน้ำจะมี4ดาวแค่ตัวเดียวก็คือ จะมี สิงเชียวนายน้อยดาบน้ำที่ผมเคยเปิดให้ดูในไลฟ์นะฮะขอบคุณครับพี่เลน แล้วก็จะมีตัวแปะไฟฟ้าก็คือต้องเป็น4ดาว เจมะเฟืองของเราชื่ออะไรวะลืม <laughs> เป็นเจ๊จากเมืองอิมาซุมะนะฮะเป็นรองหัวหน้ากลุ่มของ อิโตะนะ ไม่เอาเทพไม้เอาอะไรแทนนะบ้างเหรอดูให้แป๊บนึงนะ โอ้โหเทพไม้มายืนหนึ่งกับทีมนี้จริงๆ ขอหาก่อนนะ ถ้าไม่พึ่งตัวไม้เขาก็จะเน้นซิโลเนนนะ <laughs> ซิโลเนนคาซึฮะ ฟิต แล้วก็ซากุระ แต่ทีมสุดท้ายเลยใช่ป่ะสำหรับทีม4ดาวจะเอาทีม4ดาวไหมหรือว่าจะเอา5ดาวด้วยผมจะได้ตอบ ทุกอัน ถ้าคุณจะเน้นไปทีม4ดาวผมจะแนะนำตัวละครแบบไม้ทั้งหมดก็คือ MC เราก็นับนะว่าเป็นไม้อะเราจะเอาไม้มาตัวหนึ่ง ตัวไม้แล้วก็จะมี ผมเอารูปขึ้นในไลฟ์อาจจะง่ายกว่าป่ะเนี่ย4ดาวนะ โอเค ผมเอารูปขึ้นนะให้ ผมเปิดเป็นคลิปแหละ จะโดน stream snipe ไหมเนี่ย อันนี้ตามนี้เลย เดี๋ยวขยับให้นิดนึง ไม่ใช่ ultimate ป่ะ เนี่ยช่องคนนี้ไปดูได้นะเนี่ย อันนี้ทีมเขามีดังนี้ ผมเอาช่องเขาแปะก่อนแป๊บหนึ่งนะ คลิปนี้เลยแนะนำ ที่ผมเคยดูตอนผมปั้นคือฉิงตอนนั้น แป๊บหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย นี่ของคนนี้ ไปดูได้ คนนี้เลย ทีม4ดาวเขา อันนี้แหละ เพราะว่าทีมงบน้อยเราก็จะมีน้องคนนี้ที่ลืมชื่อคนนี้ก็ไม่รู้ชื่อ คอลีนนะรู้ชื่อ MC แล้วก็ซูโครสสำคัญมากแล้วก็ฟิต โดยส่วนตัวแล้วถ้าไม่ใช่ฟิตก็อาจจะเป็นตัวไฟฟ้าตัวอื่นอาจจะพอได้แต่ฟิตมันดีกว่าตรงนกอะ skill น้องนก แต่ผมไม่เล่นหน่อแมวไงผมเล่นทีมแบบอินดี้เล่นเอาตามที่ตัวเองรู้สึกว่าดีก็ได้นะแล้วแต่เขาจะเล่นตามคนอื่นบางทีมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เรา ชื่นชอบขนาดนั้น มา โอเคมีคนรายงานตัวละคนหนึ่งแล้ว อันนี้ ครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ขอบคุณที่แวะมาร่วมสนุกกันด้วยนะฮะวันนี้ เดี๋ยวผมไปไล่ตอบผู้โชคดีก่อน อันนี้ ไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายผมอาจจะขึ้นเจนชินนะวันนี้เพราะวันนี้เหนื่อยมาก เราไปทำกับข้าวต่อก่อน ยังทำอาหารไม่เสร็จเลย บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับผม ขอให้เป็นวันที่ดีนะทุกคน ไปละไปละ ปองปองปอง ก็ไปจัดทีมกันไปได้เลยครับผมโชคดีครับผม